โอ้โหนะฮะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับบ้านนาคำหลวงนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าโรงเรียนบ้านนาคำหลวงนี่เองนะครับคุณฟางครับ
โอ้ยบรรยากาศร้อนมาก
วันนี้อุณหภูมิก็ 39 องศา
น้ำหมดแล้ว
ตอนนี้จะหมดแล้ว
นี่คือทางเข้านะครับทางเข้าบ้านนาคำหลวงตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะไปบ้านไหนภารกิจของเราคือว่าเราจะไปบ้านซุ่มบ้านไปเลย
ขอเขากินไปเลยหน้าด้านครับไม่งั้นโอ้โหเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้กินข้าวเลยออกมาก็ไม่ได้กินนะ
เราต้องฝากท้องไว้กับหมู่บ้านนี้นะบ้านนาคำหลวง
ใช่แล้ว
นะฮะเราจะไปสำรวจหมู่บ้านก่อนถ้าบ้านไหนมีไก่บ้านนั้นเราได้กินต้มไก่แน่นอน
ต้องขอเขาก่อน
ใช่ต้องขอ
ครับผมวันนี้นะฮะเราก็มีพาหนะพิเศษนะครับที่จะเข้าไปหมู่บ้านนาคำหลวงนะฮะตอนนี้ผมกำลังขี่อยู่เป็นช้างนะครับ ช้างกูอยู่นี่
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 คนละตัว
ตัววันนี้มี2ตัวไงเราจะขับช้างนะครับ
ขี่
เอาขี่เหรอ ตอนนี้คือเรากำลังหาบ้านอยู่นะฮะบ้านหนึ่งหลังที่เราจะไปฝากท้องกับเขา
บ้านผู้โชคดี
บ้านผู้โชคดีนะครับที่จะได้เสียไก่หนึ่งตัวให้กับเรา หลังนี้มีคนหลังนี้มีคนเดี๋ยวลองเข้าไป
ดูหลังนี้ครับ พ่อครับ
พ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
มาจากไหนมาเนี่ย
เอามอเตอร์ไซค์มากครับเอามอเตอร์ไซค์มาก
ผมมาจากรายการCHIGADAWครับพ่อ
มาจากไสเนี่ย
มาจากในเมืองครับ
จุดประสงค์อีหยังมาเนี่ย
คือวันนี้พวกผมมาเฮ็ดภารกิจนะครับก็คือว่าสิมาขอฝากทองก็พอท่านได้กินเขาอยู่วัดตั้ง
บ่ยากเดี๋ยวหยิบต้มไก่สู้กินเลย
ตรงเลยตรงกับที่เรา ตั้งเป้าไว้เลยครับทีแรกพอมีไก่ยนต์บัก
มีบ่อึด
จับเลย
จับเลยบ่
จับเลย
เอาเดี๋ยวนี้เลย
ตอนนี้ได้เลยบ่ครับ
เอาเดี๋ยวนี้บ่
เดี๋ยวนี้เลยครับ
ได้บ่ครับ
เอาโอเคได้
ไปเลยครับพ่อเชิญ
โอเค พ่อนำทางเลยครับ
นำทางเลยครับ
ไปแล้วไปแล้วนะครับผม
ไปจับไก่ตัว
ประเภทไก่นี่มันหลายๆอยู่ในคาทิ้ง
เยอะจริงๆแต่ว่าหลายเลี้ยงเนี่ย
หลายนี่
ครับผม
แต่ว่าเหลือตัวเดียวขาทิ้ง ท่านซื้อเงี้ยกินนะ
อยู่ในคอกด้วยนะฮะ อยู่ในเล้า ตัวนี้หรือเปล่าครับพ่อ
นี่ไก่ตีนี่เขามาให้10,000เลยมาขายได้เนี่ย
มาขายพ่อเอาไปยังครับ
เอาไว้ถ่ายลูกกินนี่นะ
ลูกกินโอ้
เพราะว่ามีลูกมีหมูมีพวกหลายเด้
ครับผม
อ๋อมีไก่แม่ด้วย
ไก่ตี
โอเค
ไก่ตีแต่ว่า
ครับ
มันหมดสภาพแล้วมันตีบ่ได้แล้ว
อ๋อตีบ่ได้แล้วก็เลย
ตีบ่ได้แล้วก็เลย
ต้องเป็นไก่ต้มมัน
ไก่ต้ม
โอเค
โอเคครับครับผม
ครูติง ตอนนี้ครูติงจะเข้าไปหรือให้ผมเข้าไป
เดี๋ยวผมเข้าไปจัดการเองก็ได้โอเคครับโอเค
โอเคได้ครูติงเข้าไปแล้วกันสำหรับไก่ตัวนี้ไปให้เป็นคุณหน้าที่ครูติงนะ
ยืนดักอยู่นี่เด้อแต่มันแห้งหนีเด้อ
โอเค โอเคโอเค
บ่แลนบ่แลนบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าไก่มันขุ่นอยู่ไก่มันขุ่นอยู่
อ๋อไก่มัน คุณติงเข้าไปแล้วนะฮะตอนนี้บรรยากาศจับโอ้โหจับง่ายมาก จับง่ายมาก
ไก่มันขุ่นไก่มันขุ่นบ่เป็นหยัง
โอเคนะครับตอนนี้
เปลี่ยนจากสภาพไก่ตีมาเป็นไก่ต้ม
ครับผมจะเปลี่ยนสภาพให้มัน จากไก่ตี เป็นไก่ต้ม
ไก่ต้ม
นะฮะ
นี่แหละสีต้มสู้ทีมงานกินนี่แหละ
โอ้ขอบคุณอะไรครับพ่อครับผมครับผมนะฮะคือสุดท้ายเราก็ได้ไก่มาเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือคือเครื่องปรุงนะครับเราจะมาถามพ่อว่าหาได้จากที่ไหนพ่อครับไปครับเครื่องปรุง
โอเคครับ
มีบ่ครับทั้งหมดนี่
เบิ้งนี่
พวก
กอคาครับกอคา
ก่อคา
อ๋อค่ะ
มีก่อคา
กอคานี่กอคา
ก่อคาครับ
ตะไคร้คาตะไคร้ก็มี
ตะไคร้
ขาตะไคร้
อยู่น้ำกันเลยครับนี่ตะไคร้คาแล้วก็ใบมะกรูดอยู่หลัง
ครับผม
ใบมะกรูดอยู่ฝั่งโน้น
บ้าน
ใบบักกูด
ใบมะกรูดอยู่ฝั่งโน้น
นะฮะ
ใบมะกรูดอยู่หลังบ้าน
โอเค
ใบมะกรูด
นี่ต้มไก่นี่
ต้มไก่ใส่อย่างอยู่พอ
เครื่องปรุงมีเท่านี้ครับที่หลักๆคือมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ใบมะขาม
ต่อไปเราจะ
เรื่องของเข้มจางเขาเพิ่มมาอีกที่หลัง
โอ้นะฮะจะไปเป็นเครื่องปรุง
อ๋อโอเคเจเลยครับ
ต่อไปเราจะไปหาวัตถุดิบกันนะครับตอนนี้เรามีไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไก่เป็นทำให้เป็นทำไงฮะ
ใต้
ฝึกให้มันครับเดี๋ยวมันก็เป็นเอง ครับผมต่อไปก็คือเป็นกรรมวิธีในการทำนะครับเริ่มจากการดังไฟก่อนเลยนะฮะ
ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคุณติ่ง
ก่อไฟครับคุณฟานกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้
ก่อไฟนะฮะ สังเกตนะฮะกองไฟอยู่ตามบ้านนอกเขาจะไม่มีเตาแก๊ส
ครับ
เขาไม่มีเตาแก๊สเหมือนไทยบ้านนอกก็คือเขาจะ
ครับผม
ใช้กองไฟก็คือจะ
เตาแก๊สนะมึงนะ
มีไม้ที่เป็นเขาเรียกว่าไม้อันนี้ไม้อะไรพ่อไม้ปีก
ไม้เศษไม้เศษไม้เศษไม้
เศษไม้ นะฮะก็คือเขาจะมาเกาะในกองไฟมันก็จะมีขาเหล็กขึ้นมาแล้วทีนี้ก็คือกระทะตรงนี้เขาไม่ได้มาอะไรแต่เขากันไม่ให้หม้อดำ
นะครับ
ดำ
ไม่ให้หม้อดำต่อไปก็คือเราก็จะยกหม้อนี้ขึ้นในการต้มน้ำ
อ๋อ ต้มเพื่ออะไรครับ
ต้มเพื่อเอาไปอาบครับไม่ใช่
เอาไปอาบนะฮะ
ต้มเพื่ออาบน้ำไก่อาบน้ำไก่ก็คือไก่ที่
เราจะถอนขนไก่
ใช่เราจะถอนขนไก่
ต้องใช้ความร้อนเข้าไปนะฮะ
เขาเรียกลวก
อ๋อลวก
ลวกนะครับ
เพราะว่าถ้าสมมุติเราถอนแบบสดๆไม่ได้ไก่มันจะเจ็บเราต้องลวกก่อน
มันตายแล้วมองเท่งแล้วนะฮะกำลังคิดอยู่ว่าจะไปเกิดใหม่เป็นอะไรชาติหน้านะครับไก่ตอนนี้ต่อไปก็คือนี่เลยฮะในมือของผมคือเสียม
เราต้องไปหาวัตถุดิบ ภาษาอีสานเรียกว่า
กระเสียมอะไร
เขาเป็นเสียมมาโอ้โจ๊กก็เป็นมา
เยี่ยมละ
บักจกคุณครับทั้งหมดครับบักจกเอาไว้ซัวเอาไว้ขุด
โอ้เสียสัว เอาไว้ขุดเอาไว้ขุด
เอาไว้ขุดเอาหัวขาใช่ไหมฮะหัวไหนดีครับต้องหัวไหนบ้างครับพ่อต้องเร่งป่ะครับตรงมือยังไงครับคาน
นี่เลย อย่าแก่อย่าอ่อน
อย่าเกียร์อย่าอ่อนดู
อย่าแก่อย่าอ่อน
ต้องถามอายุก่อนป่ะครับ
ถ้าอยากให้มันอร่อยก็คือข้าวอ่อนแหละครับ
ขาอ่อน
เอานะคุณเลยครับนี่
อัน
เบื้องต้น
นี้คือใช่
อัน
เลยนี่เบื้อง
เลยใช่ไหม
นี้บ่ฮะ
ต้นเบื้องนอมานี่
เบิ่งนอ
นอหมายถึงว่าอ่อน
อ่อนอ๋อถ้ามันนอนมาหน่อยๆคืออ่อน
ถูกต้องนี่ถ้าเป็นคนนี่ก็เอาไปเผาเลยแล้วนี่
อ๋อนี่คือเทาแล้ว
เอาแล้ว
แก่แล้ว
บ่ตะเผาลองเบิ่งกันแล้ว
ประมาณจักหัวครับพ่อนี่
ขันไก่ตัวหนึ่งประมาณเนี่ยจักสี่หางหัวกับพ่อ
4-5 หัว
นะครับโอเค
ไปเลยครับพ่อ
เอาเลยกดเอาเลยนำเลย
ทางเริ่มเลยแล้วกันฮะ
จริงๆจริงๆแล้วนะครับผมพูดตรงๆว่าแบบนี้ฟางทำไม่ได้คืออยู่บ้านฟางนี่ก็คือมีแม่บ้านทำให้กินตลอดอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็คือคุณติ่งพามาผมก็เลยต้องแบบตามเขานะฮะคุณติ่งมาเห็นหัวหรือยัง
ยังครับ
ยังใกล้เห็นแล้วนะฮะหัวโผล่แล้วฮะหัวเดขึ้นมาแล้วเดขึ้นมาแล้วนี่เย้
หาขว
หัวขาครับพ่อครับหัวขาครับ หาขว
พอมุกไหลครับคุณพ่อมุกไหลเลย
มุก พ่อคนนี้มุกเยอะจริงๆ
นะฮะ
บ่มีมุกดอกเพราะว่าเอาออกก็โดนแล้ว
ว้า
เอาทุกเม็ดจริงๆคุณติง
ครับผมทุกเม็ดจริงๆ
เราคงไม่ได้เล่นหรอกมุกหัวต่อไปเราจะได้หรือไม่ได้คุณติงขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่ในสองหัวเลย
โอเคครับโอเคโอเค
พ่อมาพ่อ
ต่อไปเป็นตะไคร้ครับ
ที่เบิ่งบ่ครับตะไคร้
อันนี้มันเหี่ยว
มันเหี่ยวแล้ว
อ๋อ
เขาก็เปิดเบิงลักษณะอย่างนี้เราไม่ต้องใช้มีด
บิดเลย
หักเอาก็ได้
อ๋ออันนี้ผมทำได้นี่ผมทำได้แต่ผมลองทำดู
หักเลยอ๋อ
โอเคครับโอเค
อันนี้ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
คุณฟางกำลังทำตัวให้มีประโยชน์บ้างนะครับ
อู้แรง อย่างนี้นะฮะดึงหักแกะเลยใช่ไหม
หัก
นี่
เชือก เอาคนนี้ยังมาเก่งใช่ไหม
นี่
หักหัวตะไคร้ก็ได้ไหม
จริงๆเอาตั้งหัวพ่อ
เอากี่
แล้วแต่คันที่เขาที่ใช้หลายเตรียมทางแดงก็ได้หักเอาหมดทุกก้อนนี่ก็ได้
เดี๋ยวแต่
แกะ
หักคือเก่าเหรอมันคือหักแห้งนี่แกะ
อันนี้มันคือหน่อย
ปกติก็3-4หัวกับพ่อ
ครับผมคุณฟางครับใส่รถ
หักสิ
แกะเนี่ย
แกะ โอเคโอเคครับโอเคพอแล้วครับ
เก่งครับป่ะ
นะฮะได้แล้ว
โอเค
ต่อไปเราจะไปหาใบมะกรูดนะครับ
ใบมะกรูดอยู่หลังบ้าน
แล้วก็เพิ่มมาด้วยก็คือใบมะขามนะฮะ
นี่
โอเคนะฮะตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับสองอย่างวัตถุดิบของเราก็คือข่า
ข่า
แล้วก็ตะไคร้นะครับ
นี่ผม เป็นคนมีข่าแล้ว
เอาไปปักนะฮะคือผมจะเอากลับบ้านไปปักเวลาฝนตก
ปักเพื่อ อะไรนะ
ฝนตกก็จะไปปักไง
ปักเพื่อ
ให้ฝนหยุด
โอ้ยถ้าคุณติ่งปักนี่ฟ้าผ่าเลยจริงๆจริงๆเลย
อะไรครับ คือต่อไปเราจะไปหาใบมะกรูดกัน
อ่ะฮะ
นะฮะต้องข้ามรั้วไปด้วยครับดูเส้นทาง
อยู่ฝั่งนู้นคุณพ่อไปรอแล้วคุณพ่อไปรอแล้ว
ครับผมนะฮะถ้าเหนียววะถาม
ไป
ข้ามหัวไปเลยข้ามหัวข้ามหัว
เลยป่ะครับ ถ้าจะว่าตัวหัว
บ่ว่าจะว่าเฮาหลักเอา
เอา
เพราะว่า คนอีสานเขาบ่หวงเนี่ยเอาเลยนี่แม่นหมดเลย
อะไรบ้างครับ
จริงๆจริงๆอีสานช่วงนี้แรงมากตอนนี้แรงมากก็คือใบมะกรูดที่เราเห็นมันจะเหี่ยวมากเลยนะฮะ
ส่วนมากที่ใส่บ่หลายประมาณ ไม่ถึง10ใบ
ตอนนี้คุณติ่งกำลังเด็ดใบมะกรูดนะครับ
ประมาณ
แม่ชอบเรียกว่าใบมะหูดนะฮะที่บ้าน
คุณติ่งอยู่บ้านไหนเดี๋ยวใบมะกรูดเนี่ย
มันนสูงครับ
มะหูดก็หมายถึงภาษาท้องถิ่นภาษาผู้เฒ่าผู้แก่
อ๋อมะหูด
อ๋อ
ครับผม
อ๋อเป็นจังหวัด
ใบบักหูดนี่คือหมายถึงว่าท้องถิ่นภาษาอีสาน
ครับผม
มะกรูดคือภาษากลาง
เอ้ยภาษาอังกฤษบ้างได้พ่อ
เฮ้ยเฮ้ยมะกรูด
กูชอบผู้ชายคนนี้มากชอบผู้ชายคนนี้มาก
สุดยอด ยอดพ่อไปครับพ่อประมาณเท่านี้
พอแล้วครับพอโอเคโอเค
พอแล้วนะฮะต่อไปตอบ
ใส่หลายมันหอมหลาย
อะไรห้องหอมไรต่อไปคือใบมะขามอ่อน
ใบมะขามอ่อน
ครับ พ่อให้ได้ยังนะ
หาฟืนไปดังไฟ
อ๋อหาฟืนไปดังไฟอ๋อฟืนนี่ก็คือเอาตามนี้เลยโอ้มันอยู่ตามบ้านนอกเขาหาอย่างเงี้ยหาได้ง่ายมากเลยนะฮะตามฟืนตามเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่าไม้อะไรพ่อ
ไม่สาด
ชาติหนีบ่ครับ
สาดนี่เหรอว่าเป็นสาดใด
อ๋อแต่ว่าก็คุณฟางเนี่ยชาติหน้านะฮะคุณฟาง
จ้า
นะครับท่านใดเนาะบัดนี้เนาะใบมะขามอ่อน
พ่อใบมะขามอ่อนอยู่ทางไหนอ่ะ
ต้นไหนพ่อ ต้นนี้ป่ะครับไปเลยครับต้นไปเลยครับต้นมะขามใบมะขามอ่อน
ไม่มันจะมีใบอ่อนมันอยู่บนหรอพ่อ
ใบอ่อนหมดขันเท้าบ่เอาใบอ่อนเขาเอางาอ่อนก็ได้แต่ว่าผสมปาด
ใบอ่อน
อ่ะอยู่ต้นบุญก็มีฮะนี่นี่เขาเด็ดเอาดิตามเนี่ย
นี่คือสุดยอดครับ
นี่คือยอดมะขามอ่อนเลย
ใบอ่อน เด็ดสีเดียวพ่อเด็ดเอาสีเดียวครับ
บ่เด็ดเอาจะห้านเอาก็ห้านตัว
แบบนี้ใช่ไหมพ่อ
ถูกต้องครับ
นี่อันนี้คือใบมะขามอ่อนนะฮะ
แน่นอนครับแน่นอน
ใบมะขามอ่อน แต่จริงๆแล้วนี่ใบมะขามอ่อนนี่ก็คือ มันทำให้มันมีรสชาติเปรี้ยวใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่ครับ
มันมีรสชาติเปรี้ยว
ความเปรี้ยวแบบธรรมชาติไง
ถ้าเราใช้อย่างอื่นได้ไหมเป็นมะนาวแทนเป็นมะเขือเทศอย่างนี้ได้ไหม
ได้แต่รสชาติไม่เหมือน
อ๋อไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนใบมะขามอ่อนเพราะ
ความไทยบ้านเนี่ยฮะ
อ๋อ
ว่า
original
จริงๆ
เราใส่เยอะๆความเปรี้ยวจะออกมาพอดีแต่ถ้ามะนาวเราใส่เยอะเปรี้ยวเยอะ
อ๋อ
แต่นี่ใส่เยอะพอดี
อันนี้ก็คือใบมะขามอ่อนนะครับก็คือคนส่วนใหญ่กินแต่ดีเจไส้ติ่งนี่ก็คือชอบกินหญ้าอ่อนนะฮะ
ใบมะขามอ่อนไม่
เออเอาตามนั้นก็ได้ฟังเอาตามที่มันบอกก็ได้ฮะ โอเคนะฮะเราก็ได้มาแล้วครับสำหรับใบมะขามอ่อนนะฮะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้
ไปเสริมมาก็คือใบภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าใบ
เสริมมา
bug love นะครับหรือว่า
คืออะไรครับ
ใบแมงลักนะฮะ
ใบ โอ้
ใบแมงลักนะ
ใบแมงลักแล้วก็ใบ
มอน
มอน
ใบมอนนะฮะ
นะฮะอยู่ใกล้ๆกับพม่านะครับอยู่กลางๆระหว่างอยุธยา
ความพยายามนายสูงมากจริงป่ะเราไปหลังบ้านกันดีกว่า
เอาเป็นว่าตอนนี้วัตถุดิบของเราครบแล้วช่วงหน้าครับกลับมาพร้อมกับวิธีการปรุงต้มไก่
ย่า
CHIGADAW
อันนี้นี่ไก่
ครับ
นี่
อะไร
ไก่ขัน
test อีกรอบ test มึง
โอ้
ไม่กินหมด
โอเค
ว่ามันจะขมแล้วก็กลิ่นมันจะหืน
มันจะหืน
มันจะหืน
หืนดัง